ไม่รู้จักกันใช่ไหม ก็ดี K-pop เท่านั้นที่เราแคร์
อารมณ์เสียอะไรมาครับเด็กน้อย
พี่ต้น
หรือว่าที่อารมณ์เสีย เป็นเพราะพี่เป็นต้นเหตุ
พี่มาได้ไงอะ
รู้ไหมเค้ก มันยากมากเลยนะ ที่จะไม่ให้มองเค้ก
ไม่ใช่ละนี่มันผิดปกติแล้วไม่ใช่ละ
จะหนีไปไหนแล้ว
พี่เข้ามาได้ไงนี่ห้องส่วนตัวเค้กนะ
ก็เค้กนั่นแหละ เป็นคนให้พี่ เข้ามาเอง
ฮะ
พี่รู้นะครับว่าที่กองถ่าย เค้กอยากคุยกับพี่ อย่าปฏิเสธเลยนะ รู้นะ ว่าอยากให้พี่มอง อยากให้พี่สนใจ รู้นะว่าเค้ก อยากอยู่ในสายตาพี่ตลอด นี่ เค้กรักพี่ใช่ไหมล่ะ
ลูกใครอ่ะ
ก็ลูกของเราไงล่ะเค้ก น่ารักเนาะ
ฮะ แล้วมัน อ้าว ฝันบ้าบออะไรเนี่ย
ไอ้เค้ก มีผ้าอนามัยไหม
ฮะ
มีผ้าอนามัยไหม อยู่ๆมันก็มา เร็วๆแกมีไหม ไอ้ขอบใจแก
หลักฐานไม่พองั้นเธอไปรอเธอในชั้นศาลเธอต้องพยายามพิสูจน์ว่ารักให้มากพอ